สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาต่อที่ตอนที่ห้านะครับเรื่องของเทคนิคการหาลิมิตของลำดับ เรามีลำดับมาอันหนึ่ง เช่นเราเราเรารู้ เช่นตัวอย่างแรกนู้นจำได้ไหมมันคืออะไรหนึ่งกับสามส่วนสี่ ห้าส่วนแปด สิบเอ็ดส่วนสิบหกอย่างเงี้ย แล้วอย่างเงี้ยเราเรามองไม่ออกว่าลำดับมันวิ่งเข้าหาอะไร นะครับเราก็เลยต้องใช้คณิตศาสตร์มาช่วยนะคำนวณหาหาหารูปปิดก่อนว่ามันอยู่ในรูปของ อะไรส่วนอะไรนะ อย่างแรกแล้วจากนั้นค่อยถามต่อว่าลำดับคืออะไร แต่ว่าเอ๊ะเราจะหายังไงว่าลำดับคืออะไรถ้าเรามีรูปแล้วเนี่ยจะหายังไงต่อนั่นนี้คือครับที่มาของวันนี้ ก็มาดูเทคนิคหลายๆอย่างกัน นะหนึ่งก็คือ อันนี้อาจจะแปลกหน่อยเออลำดับสลับกันนิดนึงนะครับหนึ่งก็คือใช้โลปิตาลเลยโลปิตาลจำได้ไหมนะครับคุณคนนี้เราเจอกันใน Cal หนึ่ง คุณโลปิตาลบอกว่าอะไรบอกว่า ถ้าเกิดเราจะหาลิมิตที่เป็นเศษส่วน นะ a มีข้างบนกับข้างล่างหารกัน โดยที่ เงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งตรงกันก็คือเป็นอนันต์ทั้งคู่ บวกลบอนันต์ทั้งคู่ นะครับหรือเป็นศูนย์ทั้งคู่ ถ้าเจอกรณีนี้เกิดขึ้นเนี่ยเรายังสรุปไม่ได้ว่าไม่มีลิมิต นะมันอาจจะมีลิมิตก็ได้ มันจะอาจจะมีอะไรตัดกันก็ได้แต่ในตอนนี้ในขั้นเนี่ยเรายังบอกไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะเราต้อง ทำงานต่อ ซึ่งการทำงานที่ว่านี้คือของโลปิตาลเนี่ยถ้าเกิดจำได้นะครับโลปิตาลบอกว่าให้เอาไปอะไรให้เอาไป diff จะหาลิมิตของเศษส่วนเนี่ย ให้หาลิมิตของการ diff แทนก็ได้นะ จะหา a ส่วน b ในที่นี้คือเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันแล้วเป็น f กับ g แล้ว นะถ้าเอามาหารกันก็ให้ให้ diff บน diff ล่าง แล้วค่อยหาลิมิตของผลลัพธ์จากการ diff ก็จะได้ค่าเท่ากัน นะในเรื่องของในเรื่องของ ลิมิตในใน เนื้อหานี้ก็ทำได้เหมือนกัน นะถ้าเกิดเจอในรูปของเศษส่วนหรือหรือนะครับรูปอื่นๆก็คือรูปแบบ ชื่อจะไม่ได้แฟนซีรูปแบบที่ไม่กำหนด ที่ยังไม่กำหนดมั้ง นะก็หาได้เหมือนกัน เช่นอะไรเช่นอนันต์ลบอนันต์ ศูนย์กำลังอนันต์หนึ่งกำลังอนันต์ ประมาณนี้นะถ้าเกิดจะรูปอื่นๆเอ๊ะศูนย์กับอนันต์ใช่หรือเปล่าต้องใช่สิ ถ้าเกิดจะรูปอื่นๆนี้ก็ นับใช้โลปิตาลได้ มาดูกันตัวอย่างว่าจะทำไง เช่นอันนี้จงหาลิมิตของลำดับนี้ นับ n คูณ e กำลังลบ n นะ n คูณ e กำลังลบ n ก็นะครับถ้าเกิดเราจะใช้ใช้นิยามของทางการมันโอ้ยมันมันมันยุ่งยากมากเลย นะครับแต่ว่าเราใช้ สิ่งที่คุณโลปิตาลมอบให้พวกเราได้ นะครับวิธีทำก็คืออะไร วิธีทำก่อนก็คือต้องต้องเขียนใหม่ก่อนนะต้องเขียนให้เป็นรูปเศษส่วนก่อน ในที่นี้คือ e กำลังลบ n นะฮะ เลขชี้กำลังติดลบก็ ย้ายไปข้างล่างได้ แล้วเป็น n ส่วน e กำลัง n <coughs> นะครับแล้วก็ ก็คือเป็นฟังก์ชันเลย แล้วก็คือเราเขียนใหม่ให้เป็นอะไรให้เป็น fx ส่วน gx ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ต้องต้องเปลี่ยน n เป็น x ก่อนเพราะว่า นะเพราะว่า n ตรงนี้มันเป็นจำนวนเต็มบวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไล่ไป แต่ x เนี่ย นะฟังก์ชันฟังก์ชันฟังก์ชันจะจะ diff ได้เนี่ยมันต้องเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องกัน สำหรับทุก x เป็นหนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองอะไรต้องมีค่าหมด ก็เลยเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้ก่อน นะพอเปลี่ยนรูปแบบนี้ปั๊บก็ก็ใช้ของคุณโลปิตาเลยบอกว่า นะบอกว่า อ๋อต้องต้องต้องเช็คก่อนว่า เราต้องเช็คก่อนว่าอยู่ในรูปแบบที่ มีปัญหา ก็คือเช็คไงก็คือเช็คว่าลิมิต บนกับล่างเป็นเท่าไหร่ นะลิมิตของ f ลิมิตของ x เข้าใกล้อนันต์ได้เท่าไหร่ได้เป็นนะบวกอนันต์ อันนี้อันอันนี้แหละที่ต้องใช้เรื่องของเมื่อกี้เลยที่บอก นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้อันนี้มันคือ มันคือลิมิต x เข้าใกล้อนันต์ของ x นะเป็นฟังก์ชัน x กำลังยกกำลังอะไรสักอย่าง แล้วก็วิเคราะห์ต่อได้นะเรารู้ว่าถ้าเกิดมันเลขชี้กำลังมากมากกว่าศูนย์ มันจะวิ่งเข้าใกล้อนันต์ ถ้าเลขชี้กำลังมากกว่าศูนย์ในที่นี้คือมันกำลังหนึ่ง ก็แปลว่ามันก็ <coughs> พุ่งทะลุหลุดโลกไปเลย โอเคแล้วก็ g g ก็นะครับเหมือนกันก็ไปดูว่า x เข้าใกล้อนันต์ของ gx เนี่ยมันหาได้ไหม อ๋อเราก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของเราที่เห็นบูเมื่อกี้เลยว่า ถ้าเลขตรงนี้ ถ้าเลขชี้กำลังเข้าใกล้อนันต์นะครับแล้วก็เลขฐานเนี่ยมากกว่าหนึ่ง เลขฐานมากกว่าหนึ่งก็เป็นบวกอนันต์เหมือนกัน นะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด นะพอเอามาหารกันมันก็เลยเป็นรูปแบบที่ยังไม่กำหนด และยังบอกไม่ได้ว่ามีค่าหรือไม่ พอบอกไม่ได้ว่ามีค่าหรือไม่ก็ นะถึงจะใช้ของ นะคุณโลปิตอได้บอกว่าอะไรบอกว่าลิมิตของ ลิมิตของลำดับเท่ากับอันอันนี้สำคัญนะลิมิตของลำดับเท่ากับ ลิมิตของ ลิมิตของฟังก์ชัน ที่ตรงนี้จะต่างกันนิดหน่อยนะ แต่ว่าอันนี้มันเท่ากันเพราะว่า มันมีทฤษฎีบท อ่าแล้วไงต่อ อ๋อ diff <laughs> ทำ diff ข้างบน โลปิตอบอกว่าอะไรบอกว่าเรา diff ได้ก็จับ diff บน แล้วก็ diff ล่าง นะ diff บน diff x ได้อะไร diff x ได้หนึ่ง อันนี้ต้องนะใช้ความเร็วเหมือนกัน quick math นะ diff x ได้หนึ่ง diff diff g ได้ diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x นะ diff e กำลัง x e กำลัง x ก็ได้แล้วรูปนี้ ถามต่อว่ารูปนี้มันวิ่งเข้าอะไร ถ้าเกิดค่า x มากขึ้นเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดค่า x มากขึ้น e กำลัง x ก็มากขึ้น นะพอ e กำลัง x มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนกลับก็จะเข้าใกล้ศูนย์ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นที่ที่มาของไอ้ตรงไหนวะ ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ลืมไปนะข้อสามที่บอกสำคัญ นะให้เห็นภาพคร่าวๆ หรือที่จริงใช้อันนี้ก็ได้ นะว่าเป็น r กำลัง n อันนี้บอกว่าอันนี้มันเท่าเท่ากับศูนย์ <coughs> ถ้าถ้าจะมองเป็น r กำลัง n คืออะไรก็มองเป็นนี้ นะมองเป็นหนึ่งส่วน e กำลัง x ครับโดยที่ ค่า r เนี่ยคือ a ตัวในวงเล็บเนี่ย นะน้อยกว่าหนึ่ง e มันคือประมาณ สองจุดเจ็ด หนึ่งส่วน สองจุดเจ็ด ก็จะประมาณ สามจุดเจ็ด มั้ง เอ้ยหนึ่งส่วน สองจุดเจ็ด เป็น ศูนย์จุดสามเจ็ด เป็นเลขน้อยๆก็เลยได้ว่าลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ ฉะนั้น นับฉะนั้น จากทฤษฎีบทโลปิตอลก็ก็เลยได้ว่า ลิมิตของตรงเนี้ย จริงๆไม่ต้องเขียนตรงนี้นะเท่ากับศูนย์เหมือนกัน ตรงนี้เขียนไปแล้ว แล้วก็จบเรียบร้อย หาได้แล้วว่าลิมิตของลำดับเนี้ย มีค่าเท่ากับศูนย์ นะตรงๆอันนี้คือแค่แค่ทวนโลปิตอลสั้นๆนะแล้วก็ที่ที่เพิ่มมานิดหนึ่งก็คือเพิ่มว่าอ่ะ มันทำอย่างนี้ได้นะเราเปลี่ยนจากลิมิตของจำนวนเต็มบวกเราเปลี่ยนจากจำนวนเต็มบวกอย่างเดียวได้ให้กลายเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องได้ อันนี้ข้อหนึ่ง ตัวอย่างที่สอง นะครับอันนี้เริ่มไม่ชัดแล้วนะหาลิมิตของลำดับลำดับนี้ นะครับ ln n บวกหนึ่งหารด้วย ln ของ n บวกหนึ่ง เอ๊ะมันหาได้หรือเปล่า นะว่าแล้วก็มาดูกันว่ามันหาได้ไหม วิธีทำ นะครับก็ ก็เหมือนเดิมคือเราก็ต้องเขียนให้เป็นรูปของ นะ เป็น ln n บวกหนึ่งส่วนด้วย ln ของ n บวกหนึ่ง ก็คือต้องเป็นรูปของฟังก์ชันแหละ ก็คืออะไรก็คือ f(x) ก็คือเป็น ln ของ n ใส่วงเล็บให้ถูกต้องแล้วก็บวกหนึ่ง คือหา ln ออกมาก่อนแล้วค่อยเอาผลลัพธ์ไปบวกกับหนึ่ง ส่วน g ก็คือบอกว่าอะไรบอกว่าให้เอา n ไปบวกหนึ่งก่อน แล้วค่อยเอามาใส่ในฟังก์ชัน ln ทีนี้ก็ นะเช็คคร่าวๆก่อนว่า ฟังก์ชันสองอันเอ้ยต้องเป็น x ทั้งคู่โทษที เป็น x เป็น x แล้วก็ถามต่อว่าไอ้ฟังก์ชันเนี่ยนะมันมันมันหา ลิมิตได้ไหม อย่างเช่นอันแรกก่อนอันแรก ln x จำได้ไหมว่าลิมิตคืออะไรนี่ก็ขึ้นไปในข้างบน ลิมิตมันคืออันนั้น นะครับค่าพุ่งไปไม่มีไม่ไม่มีที่สิ้นสุด บวกอีกหนึ่งก็ก็เท่าเดิมแหละก็อันนั้นเหมือนเดิมก็เป็นค่ามากเหมือนเดิม แล้วก็เช็คอีกทีหนึ่งข้างล่างเป็นไงข้างล่างก็ก็เหมือนกันนะก็เป็นอันนั้นเหมือนกัน เพราะมันก็คือ ln x เหมือนกันนะแค่แค่เลื่อนเลื่อน index เลื่อนตำแหน่งนิดหน่อย มันก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถใช้โลปิตอลได้แหละ นะครับโลปิตอลคุณโลปิตอลบอกเราว่าอะไรบอกว่า ถ้าเราจะหาลิมิต นะของลำดับเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ จริงๆอันอันนี้ขอขอค่ามันเลยกันว่า นับเท่ากับ อนุพันธ์คือเมื่อกี้เราเขียนแค่ f กับ g นะ อันนี้ค่ามาเลยว่าเป็นอนุพันธ์ ของเศษและส่วนที่หาแยกกัน แล้วข้างบนนะจะหาอนุพันธ์ได้ไง นะก็ทดไปข้างๆนิดนึง นะ diff f จะหา diff f ก็ diff ฟังก์ชันนี้นะฟังก์ชันบวกกันก็ diff หน้าบวก diff หลัง diff หน้า diff ln x ได้หนึ่งส่วน x diff หลัง diff หนึ่งได้ศูนย์ ก็เป็นหนึ่งส่วน x นะส่วนข้างล่าง ln x บวกหนึ่ง diff ยังไงก็ใช้อันนี้ใช้ diff ลูกโซ่นะครับ diff นอก ได้นี้แล้วก็คูณกับ diff ใน diff ในคือ diff ของ x บวกหนึ่ง นะก็คือเป็นหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งคูณหนึ่ง คูณหนึ่งเปล่าๆจากนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าตรงนี้ นะได้แล้วว่ามีค่าเท่ากับ ตัวส่วนคือหนึ่งส่วน x ตัวเศษคือหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง ซึ่งเป็นคนละเลขกันนะ แล้วก็จัดรูปต่อนะอันอันอันนี้อันนี้ไม่ชัดเหมือนข้อก่อน นะต้องจัดต่ออีกหน่อยอันนี้หนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง นั่นก็พลิกขึ้นไปข้างบนได้เป็น เป็นคูณกับ x บวกหนึ่งส่วนหนึ่ง นะพลิกขึ้นไป ก็คืออะไร ก็คือหัวบังแน่เลยใช่ <laughs> ครับก็คือ x บวกหนึ่งส่วน x นี่ถามว่านี้หาได้ยัง นะก็หาได้แล้ว ซึ่งทำได้สองอย่างถ้าถ้าถ้าอยากทำต่อนะครับหนึ่งคือใช้ใช้โลปิตอลต่อได้ ใช้โลปิตอลต่อได้ก็คือ diff บน diff ล่าง diff x บวกหนึ่งได้อะไรได้หนึ่ง นะ diff diff x ได้อะไรได้หนึ่งก็เป็นหนึ่ง นะโลปิตอลใช้หลายรอบได้ หรือสอง นะถ้าเกิดเราจะเราจะเราจะดูนี้เป็นลำดับก็ สังเกตว่าสามารถแยกได้เป็นหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วน x งั้นหนึ่ง บวกกับหนึ่งส่วน x ก็คือแยกบวกนี้เป็นสองก้อนนะเป็น x ส่วน x กับหนึ่งส่วน x ทีนี้นะลิมิตค่าคงตัวได้ก็ได้เป็นค่านั้น ลิมิตหนึ่งส่วน x นะลิมิตหนึ่งส่วน x ก็คืออะไรก็คือ x กำลังลบหนึ่ง นะยิ่งค่า x มากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งส่วน x ก็จะค่าน้อยลงเรื่อยๆก็จะได้เป็นศูนย์ ก็ได้คำตอบเป็นหนึ่งเหมือนกัน นะเท่ากัน ใช้โลปิตอลอีกรอบก็ได้หรือจะจัดรูปก็ได้ ที่คำตอบเป็นหนึ่งฉะนั้นก็คือสรุปแล้วได้ว่า ตรงนี้แล้วกัน นะสรุปว่า ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ ln n นะบวกหนึ่งหารด้วย ln ของ n บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่ง นะเป็นคำตอบสุดท้าย ประมาณนี้ <coughs> ใช้โลปิตอลนะครับแล้วก็วิเคราะห์ต่อว่าเอ๊ะลิมิตที่เราหามาได้ตอนหลังเนี่ย มันคำนวณลิมิตได้ยัง ถ้าคำนวณไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้วิธีอื่นๆนะถ้าคำนวณได้ก็ก็ตอบแค่นั้น อันนี้คือโลปิตอลนะครับสองข้อ ครับแล้วก็อ่ะสาม จริงมีสี่มั้งอ่ะสามนะครับก็ใช้เรื่องของใช้สมบัติของลิมิตของเก่าได้ครับอันนี้ไม่ต้องจำนะครับอันนี้แค่ใส่มาให้ดูว่า แล้วเดี๋ยวจะไล่ไปให้ดูว่าความหมายคืออะไรแต่ว่า เราใช้เรื่องของลิมิตในการหาได้ เช่นลิมิตของ c ถ้าเกิดลำดับเนี่ยเป็นแค่ c ก็คือเป็นลำดับที่เป็นค่าคงตัวเปล่าๆนะถ้า n เข้าใกล้นั้นแล้วลิมิตจะเป็นค่าไหนลองนึกภาพดูตัวแรกคือ c ตัวที่สองคือ c ตัวที่สามคือ c ตัวที่สี่คือ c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  สุดท้ายก็ต้องไปที่ c มันไม่ไม่ไปไหนไม่ไปที่อื่น ก็ได้ค่า c มา แล้วก็แล้วก็ไล่ไปนะอันนี้สมบัติทั่วไปเนี่ย เช่นถ้าคูณค่าคงตัวก็เอาค่าคงตัวออกมาข้างนอกได้ ถ้าลำดับบวกลบกันก็บวกลบกันได้ นะแต่ว่าดอกจันด้วยว่า จะบวกลบกันได้เนี่ยแปลว่าต้องหาต้องหาลำดับได้ทั้งคู่นะเอ้ยเฮ้ยต้องหาลิมิตได้ทั้งคู่ an ก็ต้องมีลิมิตก่อน bn ก็ต้องมีลิมิตก่อน ถึงจะเอามาบวกกันได้ หรือลบกัน นั่นก็เหมือนกัน ต้องมีลิมิตก่อน <coughs> ถ้าเรายังไม่รู้เลยว่ามีลิมิตหรือเปล่าแล้วบวกกันเนี่ยนะมันจะบึ้มได้ง่ายๆ คูณกันได้คูณกันได้หารกันได้ แล้วก็ใส่ในลอนได้เป็น e ยกกำลังได้เท่านี้นะครับทั่วๆไป นะมาดูกันตัวอย่างกันว่าเราใช้พวกนี้ได้ไง นะครับเช่นหาลิมิตของลำดับนี้ นะครับ สอง n กำลังสามบวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสาม ครับว่าแล้วก็มาดูกัน ครับอันเนี้ยนะบอกก่อนว่าใช้โลปิตาลได้ แต่เราจะไม่ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ให้ดูสั้นๆแล้วก็ นะก่อนอื่นก็ต้องนะครับใช้เรื่องของการจัดรูปเศษส่วนเขียนนี้ก่อน สอง n กำลังสามบวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งกำลังสาม นะจัดรูปได้ไงก็ ถ้าเกิดอยากให้เกิดการหาร เกิดขึ้น แล้วมันก็ต้องเป็น n บวกหนึ่งกำลังสามเดี๋ยวเอา ข้างบนไปหารก็จะเป็น n บวกหนึ่งกำลังสามคูณอะไรสักอย่าง แล้วก็บวกตัวเศษที่เหลือ อันนี้จัดรูปไงเอ่ยนะครับก็เนื่องจาก n บวกหนึ่งกำลังสามต้องใช้สูตรของกำลังสามสมบูรณ์ นะครับหน้ากำลังสามบวกสาม n กำลังสามบวกสาม n กำลังสองบวกสาม n บวกหนึ่ง นะฉะนั้นถ้าเกิดจะจัดรูปตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยให้เป็นรูปนี้ ต้องทำไง ก็แปลว่าถ้าเกิดเราเอาสองไปคูณ ก็จะเป็นนี่เนาะ บวก หก n กำลังสองบวก หก n บวกสอง แต่เราต้องการอะไรเราต้องการแค่นี้ สอง n กำลังสองบวก สอง n กำลังสามบวกหนึ่ง นะแล้วก็แยกอันนี้ออกมาก่อน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเป็นส่วนเกินเป็นเศษ ตรงนี้เป็นเศษตรงนี้มีสองเราเอามาใช้ตรงนี้หนึ่งแล้วก็จะเหลือหนึ่ง ไว้เป็นเศษ ฉะนั้นก็แปลว่าพจน์นี้คืออะไรก็คือแปลว่าพจน์เนี่ย สอง n กำลังสามบวกหนึ่งของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สองคูณ n บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสามแล้วก็ลบด้วยเศษ เศษก็คือตรงนี้ อ๋อลืมไปใช้ ในในสไลด์ใช้วิธีหนึ่ง อ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวใช้วิธีนี้ก่อนแล้วกันให้มันเสร็จเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็แปลว่านะครับเราเปลี่ยนตรงนี้ได้ว่าเป็น เราเปลี่ยนจากตรงนี้นะจากฝั่งขวาให้เป็นฝั่งซ้ายได้คือสองคูณตรงนี้แล้วก็บวกกับ หก n กำลังสองบวก หก n บวกหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเขียนแยกออกมาก็จะเป็นสองบวกกับ หก n กำลังสองบวก หก n บวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสาม ครับแล้วพอเราหาลิมิต แล้วก็ดูนะครับ ก็จะหาลิมิตของลำดับนี้ เมื่อ n เข้าใกล้อนันต์ก็คือลิมิตของก้อนเนี่ยแหละ เอาเขียนแทนดื้อก่อน นะครับแล้วก็ก็จะใช้สมบัติ ในการหานี้ มันจะเห็นว่าข้างล่างมันเป็นกำลังสาม แต่ข้างบนเป็นกำลังสอง ข้างล่างเป็นกำลังสามข้างบนเป็นกำลังสอง ถ้าเกิดจำได้ใน cal มันก็จะมีรูปแบบหนึ่งอยู่ ว่าถ้าเกิดเลขชี้กำลังไม่เท่ากันเนี่ยแต่ถ้าข้างล่างมากกว่าก็คือข้างล่างมันใหญ่กว่ามันโตเร็วกว่า เวลาหาลิมิตออกมาสุดท้าย นะข้างล่างก็จะกลายก็จะกลายเป็นศูนย์มันจะหายไป เอ้ยทั้งทั้งหมดจะกลายเป็นศูนย์เพราะว่าข้างข้างบนมันโตช้าข้างล่างมันโตเร็วกว่า มันก็ได้เป็นตรงนี้ออกมา นี่คือวิธีถ้าเกิดจะต้องการใช้การแยก นะตัวประกอบ แล้วก็ใช้เรื่องของการบวกลบลิมิตด้วย ว่าลิมิตของสองบวกกับก้อนหลังก็คือสองบวกกับก้อนหลัง อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง ครับที่ลืมไปว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปดูวิธีที่สองกันวิธีที่สองดีกว่า แล้วก็ เข้าใจว่าถ้าเกิดแบบตามหนังสือพวกอะไรนะเตรียมเตรียมสอบเตรียมเอ็นก็จะใช้วิธีที่สองกัน วิธีที่สองคืออย่างนี้นะเขาบอกว่า เขียนมาก่อน อ๋อคือหาเขียนลิมิตเลยนะครับเริ่มเริ่มที่ลิมิตเลย นะว่าจะเกิดจะหาลิมิตต้องทำไงนะ นะก็ อ่าจัดรูป an ใหม่นะข้างข้างบนเขียนทิ้งไว้เฉยๆนะส่วนข้างล่างกระจายกำลังสามสมบูรณ์ n กำลังสามบวก สาม n กำลังสองบวก สาม n บวกหนึ่ง นะเท่านี้ นี้จะมีจะมีจะมีรูปแบบของการ นะทำโจทย์พวกนี้อยู่ก็คือ นะถ้าเกิดเราหารด้วยเศษกับส่วนเท่ากันเนี่ย เหมือนเหมือนการจัดรูปบวกลบเศษส่วนพวกนี้ครับถ้าเกิดเราเลขไปสองตัวไปคูณบนบนล่างเนี่ย ที่ที่ที่เท่ากันนะ มันก็จะได้ค่าเท่าเดิมเพราะเราเอาหนึ่งไปคูณเอาหนึ่งไปคูณเลขไม่มีอะไรเปลี่ยน นะเปลี่ยนแค่รูปแบบ ทีนี้เราถามว่าเอาอะไรไปคูณ นะคือตรงตรงตรงนี้เหมือนเดิมแหละ นะ n กำลังสามบวก สอง n สาม n กำลังสองบวก สาม n บวกหนึ่ง นะที่เอาไปคูณก็คือนี้เอาหนึ่งส่วน n กำลังสามไปคูณ นะหนึ่งส่วน n กำลังสามไปคูณ เพื่ออะไร นะมาดูขั้นต่อไปกัน ถ้าเอาในคูณกระจายเข้าไป นะคูณกระจายเข้าไปตรงนี้ก็จะเหลือสอง เพราะ n กำลังสามตัดกัน นะตรงนี้ไม่มีอะไรตัดก็เป็นหนึ่งส่วน n กำลังสามธรรมดา นะได้มาก้อนหนึ่ง ข้างล่างก็จะคล้ายๆกันนะครับอันนี้ n กำลังสามอ๋ออันนี้ลืมวงเล็บ นะ n n n กำลังสามหารด้วย n กำลังสามก็ได้หนึ่ง สาม n กำลังสองหาร n กำลังสามได้สามส่วน n นะสามส่วน n ตรงนี้ n มากกว่าหนึ่งตัว แล้วก็ทำเหมือนเดิม สาม n หาร n กำลังสามได้สามส่วน n กำลังสอง แล้วก็หนึ่งหารด้วย n กำลังสามได้ นะหนึ่งส่วน n กำลังสาม หนึ่งส่วน n กำลังสาม นะซึ่ง อันนี้ลิมิตหาได้แล้วนะครับเอ๊ะหาได้ยังไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ก้อนเนี่ยทุกก้อนเนี่ยเป็นศูนย์หมด พวกนี้มันหาลิมิตได้หมดแหละนะเป็นศูนย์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  เป็นศูนย์เพราะอะไรเป็นศูนย์เพราะว่าตัวส่วนมันเป็นค่า n n ยกกำลังเลขบวก <coughs> ฉะนั้นถ้าเกิดจะเขียนตาม ถ้าเกิดเขียนแบบ แบบละเอียดก็จะเป็นลิมิตของตรงนี้นะแล้วก็บวกกับลิมิตของหนึ่งส่วน n กำลังสาม หารด้วยลิมิตของหนึ่งบวกกับลิมิตของสามส่วน n บวกกับ อันนี้คือถ้าเกิดเขียนเป็นทางการนะครับ ที่มาว่าทำไมมันถึงใช้งานได้เพราะว่า เรามีสมบัตินี้คือเราเอาลิมิตกระจายเข้าไปทั้งหกก้อนเลยได้ นะซึ่งอาจจะแต่ที่เราบอกว่าเรารู้แล้วว่าอันนี้มันเป็นศูนย์หมด มันก็เลยเหลือแค่สองส่วนหนึ่ง ก็คือสองเรียบร้อย จบ มันได้สองได้ค่าเท่ากัน อันนี้คือวิธีที่สอง นะทีนี้ก็แน่นอนก็ต้องมีวิธีที่สาม นะครับลองใช้คุณโลปิตาลสิ อันนี้ อันนี้การใช้จัดรูป นะใช้ถ้าใช้โลปิตาลจะเกิดอะไรขึ้น นะครับลิมิตตรงนี้ อ่า สอง n กำลังสามบวกหนึ่งหารด้วย n กำลังสามบวก สาม n กำลังสองบวก สาม n บวกหนึ่ง นะครับก็ที่จริงขั้นขั้นแรกก็ จะจะเรียกว่าสำคัญก็ไม่เชิงแต่ว่ามันจำเป็นถ้าต้องการจะเขียนให้มันถูกต้อง นั่นคือเปลี่ยนเป็น x ก่อน เปลี่ยนให้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่หาที่หาอนุพันธ์ได้ก่อน นะตามนี้ ขั้นแรกก็ นะก็แน่นอนก็ diff หนึ่งที diff ข้างบนได้เป็น หก x กำลังสอง นะ diff หนึ่งเป็นศูนย์หายไป ข้างล่างก็ diff ยาวๆไปเลย สาม x กำลังสองบวก หก x บวกสาม นะแล้วถามว่าเอ๊ะหาได้ยังนะครับตอบคือยังเพราะว่า มันยังมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยก็แปลว่าอะไรต่อแปลว่าก็ต้อง diff นะครับต่อ diff ข้างบน diff หก x กำลังสองได้ สิบสอง x diff ข้างล่างเหลือ หก x บวกหก นะเกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้วอีกอีกอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง นะอีกขั้นหนึ่งก็คือก็ diff ครั้งที่สาม ก็จะเห็นว่าข้างบนเหลือสิบสองข้างล่างเหลือหก อ๋อได้ได้ได้สอง x หายหมดแล้ว มันก็ได้เหมือนกันนะใช้โลปิตาลได้เหมือนกันแต่ว่า ต้องใช้สามรอบ <coughs> ครับหรือจริงๆก็มีจริงๆก็มีวิธีที่สี่แหละ นะครับสี่ สี่คือการสี่คือการดูทฤษฎีบท แต่ไม่ค่อยแนะนำ บอกว่าอะไรบอกว่าถ้าเกิดสมมติอันนี้เป็นกำลัง n กำลัง m คูณอะไรสักอย่าง นะแล้วก็จะมีสี่ สาม สี่กรณีอยู่ที่ว่าเลขชี้กำลังเป็นอะไร ถ้าข้างบนมากกว่าลิมิตจะวิ่งเข้าอนันต์ถ้าข้างบนถ้าข้างล่างมา ถ้าข้างข้างล่างมากกว่าลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ ถ้าเท่ากันให้เอาสัมประสิทธิ์ตรงนี้มาหารกันเรื่อยๆมีสามข้อ แต่ว่าอย่างที่บอกไม่ไม่แนะนำ โอเคนะอันนี้คือการหาลิมิตของหนึ่งข้อ นะที่ใช้ได้หลายแบบ ใช้การ ใช้เรื่องของเศษส่วนแท้ก็ได้ นะใช้การหาร n กำลังสามก็ได้แต่วิธีนี้ต้องต้องรู้ trick ก่อนถึงจะทำได้ นะไม่รู้ทำไม่ได้ หรือใช้โลปิตอลก็ได้หรือใช้ทฤษฎีบทอื่นๆก็ได้ เข้ามาจับ นะแล้วก็ เกือบเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือเทคนิคอันที่สองการจัดรูป หนึ่งคือโลปิตอลสองคือจัดรูปแล้วก็สามคือทฤษฎีบท squeeze นะ squeeze squeeze คือเหมือนน้ำส้มคั้นอะ squeeze บีบ นะครับก็อันนี้เป็นทฤษฎีของแคลคูลัสเหมือนกัน นะใช้คำว่า squeeze หรืออีกอันหนึ่ง sandwich มั้งคล้ายๆกัน แซนด์วิชคืออย่างนี้คือเราบอกว่าเราเรามี เรามีเราต้องการหาลิมิต นะครับ แต่เราไม่รู้ลิมิตว่าจุดนี้มันคือจุดอะไร คือเรารู้แหละว่ามันน่าจะเข้าหาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่รู้มันคืออะไร ครับหลักการก็คือ เราหาฟังก์ชันสองอันที่ ที่มีสมบัตินี้ สองอันที่ นะที่เรียกว่าอะไรเอ่ยที่สีฟ้าเนี่ยมากกว่าเท่ากับของเราที่เราต้องการหา เอ้ยใช้ใช้เป็นของเราสิของเราเป็น f นะสีฟ้ามากกว่าแล้วก็สีส้มน้อยกว่า นะแต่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 จุดแต่แต่เรารู้ว่าสีฟ้าสีส้มเนี่ยมันหาลิมิตง่าย คือสีเขียวมันหายากเราก็เลยต้องใช้อันนี้ แต่ฟ้ากับส้มมันหาง่ายนะหาง่ายและมันเข้าหาจุดเดียวกัน คือ จุดนี้ นะซึ่งถ้าเกิดเรารู้ว่าสีฟ้าสีส้มมันเข้าหาลิมิตจุดเดียวกันแล้วเนี่ย และสีเขียวมันโดนบีบมันโดนแซนด์วิชแล้วโดนประกบบนล่าง แปลว่าสีเขียวมันก็ต้องเข้าหาจุดนั้นจุดเหมือนกัน คือมันไม่มีที่ไปว่างั้น เนี่ยถ้าเกิดเรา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 มีเชือกสามเส้นตามรูปไปก็ได้ ถ้าเกิดเรากดสองเส้นลงมาให้มันชนกันที่จุดนี้ ไอ้เส้นตรงกลางมันก็ต้องอยู่จุดอยู่ที่จุดนี้เหมือนกันมันไม่ไปไหน นั่นนี่คือ ทฤษฎีบท squeeze นะครับก็ จะจะจะมีเพิ่มอยู่ว่ามันใช้กับลำดับสลับส่วนใหญ่หรือว่ามีพจน์ที่ดิฟไม่ได้ นะลำดับสลับที่มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันก็เลยงง หรืออาจจะมีพจน์ที่ดิฟไม่ได้เช่น n factorial พอดิฟไม่ได้ก็เลยใช้โลปิตอลไม่ได้ใช้อย่างอื่นไม่ได้ ก็เลยต้องใช้อย่างนี้ขึ้นมา ครับโดยที่อันนี้ก็เหมือนที่เราบอกเมื่อกี้เลยนะว่าเรามีตรงกลางเราต้องการอยากหาตรงกลาง นะเราเรารู้ว่าตรงกลางเนี่ยมันโดนขนาบสองข้าง โดยที่ทั้งทั้งข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันเข้าหาที่เดียวกัน ถ้าข้างบนข้างล่างมันเข้าหาจุดเดียวกันตรงกลางก็ต้องเข้าหาจุดนั้นด้วย แต่ตรงกลางก็ต้องมีลิมิตเท่านั้นด้วย อ๋อแต่อันนี้อันนี้ที่ต่างกับภาพเมื่อกี้หน่อยภาพเมื่อกี้คือแคลคูลัสเป็นลิมิตเข้าหาจุดจุดเดียว นะแต่ว่าอันนี้มันเป็นของจำนวน ฉะนั้นภาพที่แท้จริงมันควรจะเป็นอะไรประมาณนี้ จะอะไรประมาณนี้อ่ะ ชืบ นะคือสามเส้นนี้มันขนาบกัน เราจะหาว่าไอ้สีเขียวเนี่ยสุดท้ายแล้วมันไปไหน เราบอกว่าอาจจะคำนวณไม่ได้แต่เรารู้นะว่าไอ้สีเขียวมันอยู่ระหว่างเส้นสีสองสีนี้เสมอ และไอ้สองสีนี้เนี่ยมันมันเข้าหาสู่เข้าหา ค่าค่าหนึ่ง ฉะนั้นสีเขียวก็ต้องเข้าหาค่าค่านั้นด้วย แค่ว่าจุดจุดที่เราเห็นจุดนี้มันมันไม่อยู่ในภาพให้เราเห็นมันคือจุดที่อนันต์จุดที่อยู่นู่นเลย นะว่าแล้วเป็นยังไงก็มาดูตัวอย่างหนึ่งกัน แบบเช่นหาลิมิตว่า sin n ส่วน ln x เนี่ย ln n เนี่ยลู่เข้าหรือลู่ออก ครับถ้าลู่เข้าให้หาลิมิตด้วย จริงจริงๆอันนี้มี typo หน่อยตรงตรงตรงที่ว่ามันเริ่มที่หนึ่งไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร นะเพราะว่า ln หนึ่งเป็นศูนย์ แล้วมันส่วนศูนย์ ทีนี้ก็ทีนี้ถ้าเกิดเราดูก็จะอาจจะงงๆเนอะ sin n ส่วน ln n เนี่ยมันมันหายไง นะเพราะว่าทั้ง sin ทั้ง ln มันเป็นมันมันจัดรูปอะไรพวกนี้ลำบาก ที่จริงอันนี้ใช้โลปิตาลได้ นะแต่ว่า อ่ามันเป็นตัวอย่างที่ดูง่ายก็เลยหยิบมานะอันนี้เราบอกว่า ถ้าเกิดเราต้องการจะใช้ squeeze theorem นะทฤษฎีบท squeeze เนี่ยเราลองหา สองฟังก์ชันนะที่มาบีบตรงนี้ได้ มาบีบให้เป็นค่าที่มัน นับง่ายกว่าได้ <coughs> แล้วก็สองค่านี้มันต้องเข้าใกล้ค่าค่าหนึ่งค่าเดียวกันด้วย แล้วที่ถามว่าเอ๊ะมันก็จะบีบเป็นค่าอะไรได้บ้าง อย่างเช่นถ้าเกิดเอาง่ายๆนะครับถ้าเกิดเอาง่ายๆดูแค่ไซน์ก่อน เรารู้ว่าอะไร เรารู้ว่าไซน์เนี่ย นะมันวิ่งเข้ามันมันอยู่มันอยู่ระหว่างหนึ่งกับลบหนึ่ง ค่าไซน์เนี่ยมันมันไม่เกินค่าเนี่ยนะหนึ่งกับลบหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเกิดเขียนง่ายๆเลยก็คือไซน์อยู่ระหว่างหนึ่งกับลบหนึ่ง ครับแล้วก็สมมุติว่าเราทิ้ง ln ไว้ก่อนแล้วกัน นะทิ้ง ln ไว้ก่อน งั้นถามว่าเอ๊ะอันอันอันนี้โอเคอันนี้เป็นจริงแหละ ใช้คำว่าใช้เท่ากับด้วย ถ้าเป็นจริงแหละ ตามสมบัติของไซน์ จะถามต่อว่าเราหาลิมิตของซ้ายกับขวาได้ยัง แล้วเราเราสามารถหาลิมิตของ อ่าฝั่งขวาก่อนฝั่งขวาได้ไหม ถ้าเกิด n เข้าใกล้อนันต์ของลบหนึ่งส่วน ln n เนี่ยหาได้ไหม นะอันนี้อาจจะเป็นรูปที่ไม่ไม่ค่อยคุ้นนะครับแต่ว่าเราเรามีเรามีสมบัติข้อหนึ่งอยู่ถ้าเกิดจำได้ ถ้าเกิดฟังก์ชันมันวิ่งเข้าอนันต์ นะครับถ้าเกิดลำดับของฟังก์ชันเนี่ยมันเข้าอนันต์แล้วลำดับของส่วนกลับฟังก์ชันนั้นเนี่ย มันจะเข้าใกล้ศูนย์ เข้าใกล้ศูนย์ จะสังเกตว่าลบหนึ่งไม่มีผลเพราะว่าลบหนึ่งคูณศูนย์ได้ก็ได้ศูนย์ แปลว่าอันนี้หาได้ใช้สมบัตินั้นได้ แล้วก็แน่นอนนะคล้ายๆกัน ลิมิต ของฝั่งขวา ก็เป็นศูนย์เหมือนกัน แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้ เงื่อนไขทุกข้อตรงกันแล้ว นะ เงื่อนไขทุกข้อของเราก็คือแปลว่า แปลว่าถ้าเกิดเราจะหาลิมิตของอันนี้เป็น n ครับกลายเป็น u ไปแล้ว นะครับในเมื่อ n เข้าใกล้นั้นก็จะเป็น ศูนย์เช่นกัน อันนี้คือตาม ทฤษฎีบท squeeze squeeze นะครับจบคำตอบคือศูนย์ เอาไปดูภาพก่อนภาพภาพคืออย่างนี้นะครับภาพคือ อันนี้มันคือติดลบเศษส่วนก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเป็น อันนี้ไอ้ฟังก์ชัน sin เนี่ย sin มันเป็นค่าบวกลบ สับไปเรื่อยๆนะฉะนั้นมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงคือเราหารูปแบบตายตัวไม่ได้ แต่ว่านะแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นทฤษฎีบท squeeze เนี่ย มันสามารถทำอย่างนี้ได้นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออย่างนี้ คือไอ้เส้นสีส้มเนี่ยอาจจะเห็นว่า มันขึ้นขึ้นลงลงแตะไปแตะมานะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันโดนบีบจนเขือเข้าใกล้เข้าใกล้ศูนย์ ฉะนั้นก็เลยได้คำตอบมาตามนี้ นะวันนี้คือโอเคจบเลย แล้วก็ต่อไปจะมีสั้นๆนะครับว่าลำดับทางเลจะพิสูจน์การลู่เข้าได้ไง